สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kunlachat Tarot นะคะ ก็วันนี้มาพบกับป้าแตงนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่หรือเข้ามาชมคลิปเป็นครั้งแรกไงฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าแตง ด้วยนะ ถ้าเกิดชอบใจหรือว่า ชมแล้วแบบตรงหรือไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะคะ วันนี้จะมาทำ topic ที่ว่า คนที่คุณคบอยู่หรือคุยอยู่พูดคุยกับคุณเนี่ย ที่เขาเข้ามาคุยหรือว่าคนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ย เขารู้สึก ไม่ใช่เขารู้สึกสิ เขาหวังอะไรจากคุณหรือเปล่า เพราะว่า หวังในที่เนี้ยหมายถึงว่าหวังความรัก คนเข้ามาจีบก็ต้องหวังความรักใช่ไหมส่วนมากนะส่วนมาก ถ้าเกิดคนจริงใจเขาก็หวังความรัก หรือบางคนหวังมากกว่านั้น หรืออะไรอย่างเงี้ย ความคิดความรู้สึกของเขาอะที่เขาเข้ามา ทำความรู้จักกับคุณเดินหน้าจีบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ จะได้ ลองเช็คกันดูสักนิดนึงนะ อันนี้เป็นความรู้สึก ลึกๆของคนคนนั้นที่คุณมาถามถึงนะ ก็ป้าแตงจะอ่านโดยการใช้ไพ่ เป็นสำรับใหม่วันนี้เป็น Tarot Sexual Magic นะคะ จะเป็นออกแนวเนี่ย18บวกเล็กๆนะคะ จะโชว์ไพ่แบบ แบบอย่างนี้แล้วกันนะวันนี้นะ ก็คือมันจะออกนูดๆโป๊ๆหน่อยแต่ป้าแตงดูว่ามันเป็นศิลป์นะ แต่ว่าถ้าเกิดเรานำมาใช้ในการอ่านโดยการไม่ใช่อ่านแต่ความหมายของไพ่โดยตรงอย่างเดียวก็ ป้าแตงจะเป็นคนที่อ่านไพ่แล้วใช้ความรู้สึกด้วย ความรู้สึกจากภาพตีความหมายจากภาพนะรู้สึกยังไงจากพลังงานจากไพ่ด้วยว่าเขารู้สึกยังไงนะไม่ใช่อ่านแค่โดยความหมายของไพ่สำหรับบางคนที่จะแล้วป้าแตงจะอ่านแบบ แนว reverse ก็คือกลับหัวด้วยจากพลังงานของไพ่นะคะจากความรู้สึก ที่มันออกมาที่เราหยิบออกมารู้สึกอะไรก็จะบอกไปอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้อ่านตามไพ่แบบความหมายของไพ่แบบทื่อๆไปอย่างนั้นนะ ต้องบอกให้เข้าใจกันก่อนนะบางคนบอกว่าเอ้าอ่านผิดนี่อะไรเนี่ย คือไพ่มันดิ้นได้นะเหมือนแบบบางคนใช้ไพ่ทาโร่เพื่อการ เหมือนทำนายดวงชะตาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ดวงก็ดิ้นได้ในความรู้สึกของป้าแตงอะนะดวงก็ดิ้นได้ดวงมันอยู่ที่การกระทำของเรานะดวงมันเปลี่ยนได้นะที่ใช้คำว่าดวงก็ดิ้นได้นะ นะจ๊ะดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็อย่านำไปตัดสิน ใครหรือไปจัดใครใดๆทั้งสิ้นว่าเขาเป็นคนแบบนั้นแบบนี้คุณมาหวังอะไรอะไรกับฉันอะไรอย่างเงี้ยนะด้วยหัวข้อ topic ที่ว่า คนที่เขาเข้าหาคุณอ่ะเขา หวังอะไรจากคุณ นะอ่านตามไพ่นะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ก็วันนี้มีให้เลือก3กอง เรื่องความรักแถมไพ่ เซ็กซี่เซ็กซี่เนาะก็มีอ่ะนี่เป็นลิปสติกค่ะลิปสติกแท่งนี้ กองที่1แล้วก็กองที่2เป็นปลอกดำนะคะ เป็นปลอกดำจะถือยังไงดีมันเล็กแล้วก็ไปใหญ่ แล้วก็ แท่งนี้เป็นกองที่3อ่ะไม่เห็นยี่ห้อ อ่ะเห็นชัดไหม1 2 3มีให้เลือก3กองนะคะวันนี้ ใช้สมาธินะคะ แล้วก็เลือกนึกถึงหน้าคนคนนั้นก่อนที่คุณถาม แล้วก็ รู้สึกชอบอันไหนที่สุด ดึงดูดอันไหนที่สุดก็อันนั้นแหละนะ โอเค ขอไปทำ กล่องที่หนึ่งก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ก็มาสำหรับคนที่เลือกกรุ๊ปที่หนึ่งนะคะ ลิปแท่งนี้ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าคนที่เข้ามา พลังงานของคนที่เข้ามาเลือกกรุ๊ปที่หนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงนะเขาหวังอะไร หวังอะไร เช่นแบบ หวังเงิน หวังความรัก ให้ได้ความรักกลับไป หรือว่า หวังอะไรนั่นแหละนะ อ่านตามหน้าไพ่เดี๋ยวบอกนะคะ มา ไปรัวๆแหละ เขามี ที่แน่ๆ หวังอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าที่แน่ความรักแน่นอนนะจ๊ะ หนึ่งถ้วย มีรักดีๆมาให้ เนาะ มีรักดีๆมาให้ เขาหวังอะไรจากคุณก็ยัง ไม่ได้ออกมาชัด จะมาให้ซะมากกว่า The Moon เริ่มคิดลึกนะคะ เริ่มคิดลึก ขอให้ชัดๆอีกทีอ่ะ นี่แหละ เขาก็ดูแล้วว่าเขาจะเป็น คนที่เข้ามาถามน่าจะผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายแน่เลย เป็นแนว energy ที่อ่านออกมาเป็นของผู้ชายซะมากกว่านะเหมือนเขาอยากจะมาปกป้องคุณอะไพ่สามวอนขึ้น นะคะ แล้วเห็นไหมเขาอยากจะปกป้องคุณ มากกว่า เป็นแนวความรักดีๆอะค่ะ เขามารักคุณนั่นแหละ เขามาให้ความรักกับคุณก่อน แต่เขาก็หวังความรักกลับไปเหมือนกัน แน่นอนความรักดีๆนะคะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ คือมันเป็นความเริ่มต้นอะ น่าจะเป็นการเริ่มต้น คุณกำลังเหมือนชั่งใจอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามีสามวอนนะ คุณกำลังชั่งใจอยู่เหมือนกัน แล้วดูแล้วว่า เขาก็น่าจะมีคนของเขาด้วยนะ มี The Moon ตีได้สองอย่าง เห็นไหม ถ้าเกิดดูพลังงานจากรูปนะ น่าจะต่างคนต่างมี เขาน่าจะแบบ ถูกใจคุณมากๆ เป็นความรัก เป็นความรักดีๆ เป็นความรักดีๆ มากกว่าจะมาหวังเรื่องทางร่างกายหรือเรื่องเซ็กส์จากคุณนะ ถ้าจะถามอ่ะเขา อยากได้ความรักจากคุณมากกว่า ที่เขาหวังนะ ตอบแล้วนะ ว่าเขาหวังเรื่อง ความรักความรู้สึก เนี่ย เพราะว่าเขาก็กลัวคุณ ดูจะกลัวคุณ แต่ดูว่าเขากล้าๆกลัวๆแต่ดูในนี้แล้ว แม้จะกล้าๆกลัวๆก็ เขาก็แสดงออกกับคุณไปเยอะแล้วนะในเนี้ย แสดงว่าเขาเดินหน้ากับคุณเยอะเพราะว่าเป็นไพ่ upright หมดเลยไม่มี reverse เลยสักใบหนึ่ง นะคะก็ กลุ่มนี้อ่านง่ายมากเลย อ่านแบบคือความรู้สึกเขาอะตรงไปตรงมากับคุณที่สุดแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเขาแบบรู้แน่ๆเลยคนคนนี้ หวังความรักจากคุณอะใช่คุณคิดถูกต้องนี่ไง The World อะ คุณแบบเหมือนโลกทั้งใบของเขาไปเลยนะ ไม่ว่าตอนเนี้ยสถานะความสัมพันธ์ของคุณอะจะเป็นยังไงแต่ดูๆแล้วมันจะมีรักซ้อนนะคุณก็ดูดีๆนิดนึงแต่ว่าเขารักคุณจริงๆนะทางเขาก็อาจจะมีคนของเขาทางคุณก็อาจจะมีคนของคุณนะคะในความสัมพันธ์ของกลุ่มที่หนึ่งอะนะ ก็ดูดีๆถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาโสดแล้วอะไรเงี้ยเช็คก่อนว่า เขาจบกับทางนู้นแล้วจริงๆหรือยังขาดกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วจริงๆหรือยังที่เขามาเดินหน้าจีบคุณอะ แต่ที่แน่ๆความสัมพันธ์ ทางร่างกายอะ คือมันมาตีคู่กันอยู่แล้วนะแต่เขาไม่ได้คิดลึกไปแนวอย่างนั้นนะออกจะเป็นแนวกังวลมากกว่ากลัวคุณจะไม่รับรักเขามากกว่าเขาอยากได้ความรัก ความเข้าใจ กับคุณมากกว่าเพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วสบายใจ คุณดูเก่งอ่ะ คุณดูเก่ง คุณดูพร้อมคุณดูเก่งคุณดูพร้อมคุณดูสวยงาม คุณดูฉลาดคือเหมือน energy เขาเหมือนพูดกับคุณไม่กี่คำก็ เข้าใจอ่ะไม่ต้องอธิบายหรือคุยอะไรมากมาย นะไพ่ The World คุณน่าจะเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ง่ายๆอยู่แล้วเป็นคนที่เข้ากับใครก็ได้ง่ายๆด้วย หมายถึงว่าเป็นคนที่ น่าจะเป็นคนช่างเจรจาพูดเก่งเก่งหลายภาษาทำงานเก่ง เป็นอะไรที่น่าเอ็นดูน่ารักนะน่ารักน่าทนุถนอมเพราะดูจากพลังงานไพ่แล้วเขาก็ไม่ได้หวังตัวคุณนะดูแล้วจะเป็นไพ่พลังงานที่แบบอยากอยู่ใกล้แค่อยู่ใกล้ก็ได้ต่อให้คุณไม่ได้รับ รักเขาหรือว่าคุณให้ความรักกลับไปอ่ะเขาแค่อยู่ในโลกใบเดียวกับคุณหรือว่าอยู่ใกล้ๆคุณข้างๆคุณได้ ไอเนี่ยโอ้ตกใจ นึกว่าอะไรผ้าปูโต๊ะนะคะ นั่นแหละ จะมากกว่า คือแบบได้อยู่กับคุณแล้วอ่ะเขา happy เขามีความสุข ถึงไม่ได้จะเป็นแฟนกันหรือว่าอะไรเงี้ยให้ได้เป็นเพื่อนให้ได้อยู่ใน วงสังคมเดียวกันให้ได้เห็นคุณให้ได้มองเห็นคุณอ่ะ แค่นั้นเขาก็ พอใจแหละนะเมื่อกี้ก็ชูเยอะไปหน่อยนูดไปนิดนึง นะคะจะพยายาม <laughs> ติดนิสัยให้ดูหน้าไพ่เยอะไปหน่อย ก็เดี๋ยวมาดูข้อความ นะมาดูกันว่า5ข้อความที่เขาอยากบอกคุณอะ แต่เขาไม่กล้าบอกคุณอะ มันคืออะไรกันแน่ ขอหยิบเลยนะไม่สับไพ่มันใหญ่มาก เดี๋ยวนะ หยิบนะคะ อันนั้นก็หลุดออกมาแหละ1ใบ ว้าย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  เดี๋ยวนะ นี่เป็น เงินฉันน้อย นะคะอีกใบหนึ่ง คุณสร้าง passion ให้ฉันนั่นแหละ ตรงกับที่ว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขานั่นแหละ เหมือนไปทำให้ชีวิตที่ห่อเหี่ยวของเขาอะนะ ดูดีขึ้น เขาบอกเขาต้องดูแลแม่ คนคนนี้น่าจะมีปมทางครอบครัวหรือมีปมกับคนของเขานั่นแหละนะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินนั่นแหละ ที่เขาต้องดูแลพ่อแม่เขาอะไรอย่างนี้ไงจนไม่ได้จนทำให้ความสัมพันธ์รักเขา ที่มีอยู่ปัจจุบันที่ไม่ใช่กับคุณนะหรือก่อนหน้านั้นอ่ะมันน่าจะจบลงไม่สวยนะ พักก่อนพักบ้าง เขาก็ดูเหมือนคุณจะเหนื่อยงาน คิดว่านะ เนี่ยเป็น Queen of Swords ก็จะเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งทำงานเก่ง คุณก็ดูน่าตรากตรำกับงานเหมือนกันเพราะว่า Queen of Swords นี่จะเป็นอะไรที่ตรากตรำทำงานต้องลงมือทำงานต่อให้เป็นงานนั่งโต๊ะก็ยังต้องลงลึกต้องลงไปปฏิบัติงานเองและเหนื่อยนะ อยากเป็นคนดีของเธอ ก็สรุปเลยนะชัดๆว่าเขาก็อยากให้คุณรักเขานั่นแหละอยากให้คุณรับรัก แต่ว่า เขาก็ยังกล้าๆกลัวๆนี่ขนาดกล้าๆกลัวๆก็ดูจาก พลังงานไพ่ดูว่าเขาก็แสดงออกกับคุณเยอะแล้วแล้วก็เดินหน้าจีบเยอะแล้วแล้วก็แสดงความต้องการหรือถึงขั้นพูดคุยกันแล้วล่ะสามวอนเนี่ยต้องคุยกันแล้วต้องพูดกันแล้วล่ะ นะ คุณอาจจะแค่เข้ามาเช็คเฉยๆว่าคนที่คุณกำลังจะเริ่มคุยหรือจะเริ่มคบหาเนี่ย เขาหวังอะไรกับคุณแน่ เขาไม่ได้หวังคุณคือคุณอาจจะสวยหรูดูดีมีเงินมีฐานะกว่าเขาก็ได้นะจากข้อความที่เขาบอกเงินเขาน้อยน่ะ ก็คุณอาจจะต้องคิดมากนิดนึงบอกได้เลยว่าเขาไม่ได้จะมาหวังเงินทองอะไรจากคุณนะแต่เขาอะเป็นคนภาระเยอะ เขาก็กลัวที่คุณจะไม่เลือกเขาตรงที่เขาฐานะเขาอาจจะด้อยกว่าคุณก็ได้เนาะ เขาแค่หวัง ความรักจากคุณนั่นแหละไม่ว่าจะรักในสถานะไหนเป็นแฟนเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันก็ได้เขา แล้วแต่คุณเลย นะจ๊ะ ก็ขอจบ การอ่านไพ่ของกลุ่มที่1ไว้เท่านี้นะคะเป็นพลังงานดีๆน่ารักน่ารักเนาะ ก็เขาก็ไม่ได้ เรื่องมากหรือเซ้าซี้กับคุณมากไงถ้าเกิดคุณต้องการคนที่เขารักคุณจริงๆอ่ะคุณก็ควรที่จะเลือกคนคนนี้นะก็ไม่ใช่ว่าจะสนับสนุนว่าให้ต้องเลือกเลยแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณนะคะเนาะ ก็ ลองไปคิดไตร่ตรองดูนำไปเป็นไกด์ ในการตัดสินใจดูก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับ เพื่อนๆที่เลือกกรุ๊ปที่2ลิปสติกปอกสีดำแท่งนี้นะคะ มา ช่วยกันส่งพลังงานจากคนที่คุณเข้ามาถามนะว่า เขา หวังอะไรจากคุณในการที่เข้ามาจีบเข้ามาคบหาเข้ามาคุยเข้ามาพูดด้วยเนี่ย เขามา เพื่อหวังอะไรจากคุณเขาคาดหวังที่จะได้อะไรจากคุณดีกว่า มา บอกด้วยค่ะ กลุ่มที่2ลิปสติกออกสีดำ เป็น The Sun The Sun นะจ๊ะ อันนี้ก็ไม่นุดเท่าไหร่ได้อยู่นะThe Sun Upright โอ้โอ้ ดูว่าเขาอยากจะคุยกับคุณเยอะแยะเลยนะ เขาไม่ค่อยพูดเหรอ อ๋อ พลังงานน่าจะเป็นเรื่องความรัก หมดเลย เรื่องความรักนะ มี The Sun แล้วก็มี Queen of Wands นะคะ พลังงานเขาเป็นแนววิตกกังวล เขาเข้ามาหาคุณ เขาก็กลัวคุณคิดมาก เขาเข้ามาจีบคุณนี่แหละ เขาก็หวังความรักจากคุณ แล้วก็ ถ้าจากพลังงานจากไพ่อะเขารู้สึกว่าคุณดูเซ็กซี่ ดูมีเสน่ห์ ดูเซ็กซี่ ดูมีเสน่ห์แหละ เพราะว่าไพ่ The Sun ขึ้นนะมันเป็นพลังงานก็เป็นธาตุไฟแหละนะคะ แล้วก็ไพ่ถัดมาก็ Queen of Wands แต่ว่าเป็น Reverse เขากลัวว่าเขาจะ พูด หรือว่าเขาจะแสดงออกไปจนคุณจับได้ว่าเขาแบบ เขาหลงคุณ หลงไหลอะ ต่อให้คุณยังไม่ได้มีอะไรกันหรือ18บวกกันหรืออะไรใดๆเลยทั้งสิ้น เข้ามาจีบกันเฉยๆเลยหรือว่าแต่ถ้าดูในเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่คบหากันได้สักพักแล้วนะคะ เขาอยากจะมาให้คุณมากกว่า แต่ก็ เขาอยากจะให้คุณมากกว่าแหละ แต่มันเป็น Judgment Reverse เขากลัวว่าคุณจะ ไม่ให้เขาอะ หมายถึงว่า ดูไปดูมาไพ่นี้น่าจะมีอะไรกันแล้ว แต่เขากลัวว่าคุณอะจะไม่ได้ให้สถานะความสัมพันธ์อะไรกับเขาแบบชัดเจน เพราะตัวเขาอะดูจะช้าๆนะ เหมือนเขาเข้ามา offer คุณอะแต่คุณอะ ดูไม่ได้ให้สถานะ อะไรกับเขาชัดเจนมากสักเท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงคุณให้กันหรือไม่ให้หรือว่าคุณอาจจะเถียงว่าอ๋อก็แสดงออกไปเยอะแล้วนะอะไรอย่างนี้นะ แต่ตัวเขาอะยังมีความไม่มั่นใจถ้ามันเป็น reverse เขาดูว่า เหมือนคุณจะมีตัวเลือก ต่อให้มีอะไรกันแล้วนะเขาก็ยังกลัวว่าคุณทิ้งเขานั่นแหละ อะ Hangman ใช่ด้วย เห็นไหม เนี่ยคุณต้องมีอะไรกันแล้วแน่ๆนะ18บวกนิดนึงนะไม่ชูนาน <laughs> ติดจะให้ดูไพ่นานๆก็Devil เป็น reverse แล้วก็ไพ่ Hangman นะคะ ก็เขากลัวว่าเขาจะโดนคุณทิ้ง หรือว่ามีอีกประเด็นหนึ่งคือ เขาอะมีคนของเขาอยู่แล้ว เขากลัวที่เขาจะ ตัดความสัมพันธ์กับทางนู้นไม่ได้ และ คุณก็จะ ก็คือเหมือนจะมาอยู่กับคุณอะเต็มที่อะไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ติดอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนอยู่กับฝั่งโน้นที มาหาคุณทีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าคุณ คงคิดว่าเขาไม่รักคุณแน่เลย คิดว่าหวังแค่เรื่อง 18 บวกกับคุณแน่ๆเลย อันนี้ไม่จริงนะ ถ้าขึ้นไพ่ Hangman อย่างเงี้ย เป็นแค่ King of Pentacle เฉยๆ King of Pentacle คือจะเป็นคนที่นิ่งๆ แสดงออกไม่ค่อยเก่งนะ แสดงออกไม่ค่อยเก่งไกลๆหน่อยละกันไม่ต้องไกล แสดงออกเรื่องความรักความโรแมนติกน่ะไม่ค่อยเก่ง แต่จะเป็นเหมือนสายเปย์น่ะ ถ้าเขารักใครเขาก็จะให้ เหมือนตัวเขาเองอ่ะ เขามีอำนาจ เขามีอะไรทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ว่า ขาดความโรแมนติก ขาดเวลาที่จะให้คนที่เขารัก ถ้าจะถามว่าคุณเป็นผู้หญิงในสต็อกของเขาไหม ไม่ใช่นะ คุณอะไปเขย่าเขาได้เลยนะ เป็น Hangman ถ้าคุณเลือกที่จะจบจากและเดินไปจากเขาน่ะ เขาจะเจ็บมากๆเลยนะ เจ็บปางตายเลยแหละ แล้วคือ เอาง่ายๆว่าไพ่มันออกมาแล้วว่า ถ้าคุณมีอะไรกันแล้วอ่ะ เขาก็จะติดหนึบเรื่องอย่างนั้นกับคุณด้วย หลงไหลคุณ รักคุณ ยอมเสียคุณไปไม่ได้น่ะ ไพ่ออกแนวอย่างนั้นเลย แล้วก็เขากลัวด้วยว่าเขาให้สถานะความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้ แล้วกลัวที่คุณจะทิ้งเขาไป เขาไม่ได้หวังคุณแค่ร่างกายนะ เขาไม่ได้หวังคุณแค่ร่างกาย แต่ตอนเนี้ยเป็นช่วงหลงคุณมากๆ ทั้งรักทั้งหลงอ่ะ เขาก็อยากให้คุณอยู่กับเขาอ่ะ หวังที่จะให้คุณอยู่กับเขา หวังที่จะ ให้คุณให้ความรักกับเขาจริงๆ กลัวที่คุณจะไม่เลือกที่จะอยู่กับเขาหรือให้ความรักเขามากกว่า บุคคลคนนี้ที่คุณมาถามถึงอ่ะ นะจ๊ะ อยากได้ความรักกันแหละ สั้นๆง่ายๆ เพราะว่าดูในเนี้ย ตัวน่าจะได้ไปแล้ว <laughs> ตัวน่าจะนะจ๊ะ ตัวน่าจะได้ไปแล้ว ถ้ายังไม่ได้ก็ เขาจริงจังกับคุณ พร้อมจะดูแล พร้อมเปย์นะ แล้วอันนี้แล้วแต่คุณจะเลือกว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า แต่เขาจริงใจ เขาไม่ได้มาหลอก ไม่ได้จะมาหลอก แล้วก็จากไป นั่นแหละ คุณคือดวงตะวันของเขาเลย ไม่มีคุณนี่โลกมืดเลยนะ สำหรับบุคคลคนนี้ เดี๋ยวมาดูไพ่ข้อความ หยิบนะคะ ขอหยิบนะ 5 ใบ เขาอยากบอกอะไรคุณ นี่ดีกว่า คุณสร้าง passion ให้ฉัน เห็นไหม 18 บวกนี่ passion เยอะ กลุ่มแรกก็ได้ passion เหมือนกัน สร้าง passion อีกแล้ว อยากโสดเห็นไหมเขาติดตรงไหม <laughs> ไม่อยากอวยตัวเอง ว่าเขามีคนอื่นด้วย คุณอาจจะเป็นแบบ คนในความลับ คนในความลับหรือ จริง ๆ ก็ดูในนี้อาจจะไม่ลับก็ได้คุณอาจจะเป็นตัวจริงของเขาก็ได้นะแต่เขาก็ไม่ได้อยากเสียคุณไปนะ เขาไม่ได้อยากเสียคุณไปนะตอนนี้ถ้าเกิดคุณเข้ามาเปิดดูนะคุณเข้ามาดูคลิปนี้นะ มารักกันเถอะ บอกแล้วว่าอยากได้ความรัก สามแล้วนะคะ อีกสองใบ นางในฝัน The Sun ไง คุณคือแบบดวงตะวันของเขาเลยนะพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเหมือนจะไม่โรแมนติก คือเขาเป็นคนที่โรแมนติกแต่แสดงออกไม่เป็นมากกว่า บุคคลคนเนี้ย เยียวยา คุณคือนางในฝัน คุณคือคนที่มาเยียวยาจิตใจเขา เวลาแบบเหมือนเขาทำงานเหนื่อยๆท้อๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิด คุณมาถามถึงคนที่เขากำลังมาจีบคุณอยู่อะเขาอยากได้ความรักจากคุณนั่นแหละ แต่เขาก็ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนเหมือน หรือว่ามาจีบคุณแบบแนวพูดทะลึ่งทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แนวจีบแบบหวานๆโรแมนติกซื้อดอกไม้มาให้ ซื้อคุกกี้มาให้ หรือส่งข้อความอะไรอย่างเงี้ย เอาง่ายๆคนคนนี้ถ้าจีบคุณอะแชทไม่เก่ง พูดไม่เก่ง แสดงออกไม่เก่ง แต่ดีไม่ดีชวนคุณแบบแหย่คุณในแนว 18 บวกเยอะมากจนแบบคุณก็กลัวเอ๊ะตกลงมาอะไรยังไงกับฉันกันแน่เขาก็กลัวเหมือนกันว่าคุณจะมองแค่ว่าเขามาหวังแค่เรื่อง 18 บวกกับคุณแค่นั้นจริงไม่ใช่นะ เขารักคุณจริงๆเขาชอบคุณมากๆรักรักเลยใช้คำว่ารักได้เลยเห็นไหม รักเลยค่ะ นะจ๊ะก็ถ้าใครเข้ามาดูแล้วถูกใจในสไตล์การอ่านป้าแตงนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าแตงด้วยนะคะ ยังไงก็คนกลุ่มที่ 2 ขอ จบการอ่านไพ่ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามคลิปถัดไปด้วยนะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกรุ๊ปที่ 3 นะ ลิปสติกแท่งยาวอันนี้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เข้ามาทำความรู้จักคุณ คนที่เหมือนท่าทางเข้ามาจีบคุณเนี่ย ก็ได้ หรือใครก็แล้วแต่ที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขาเข้ามาหาคุณเพื่อหวังอะไรจากคุณนะคะ ก็วันนี้จะโชว์หน้าไพ่แบบไกลๆหน่อยนะ เพราะไพ่ออกแนว nude nude erotic นิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะว่าคนของคุณที่เข้ามาเลือกรูปที่3อะลิปสติกแท่งเนี้ย นะ เขาหวังอะไร จากตัว คนรูปที่3บ้าง นี่ค่ะ สองเหรียญ reverse นะคะ สองเหรียญ reverse ดูเขาก็กล้าๆกลัวๆนะเขากล้าๆกลัวๆไม่รู้จะยังไงอยู่นะกับคุณเนี่ย Justice หวังอะไรล่ะ เป็น Ten of Chalice นะคะ Ten of Cup นั่นแหละ Ten of Cup นั่นแหละ แต่เป็น reverse จ้ะขอเปิดให้หมดเลยดีกว่าของเด็กนี้เป็นไงเขาเข้ามาวางอะไรคะช่วยบอกหน่อย อุ้ย อุ้ย ว่าเยอะจัง เยอะอะเนาะ เป็น reverse หมดเลย King of Wands ความสัมพันธ์ของคนกรุ๊ปที่3นะที่ดูนะ ที่คุณเข้ามาถามถึงว่าเขาหวังอะไรจากคุณกันแน่ ดูความสัมพันธ์แล้วจากคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและอีกฝั่งหนึ่งที่คุณเข้ามาถามอะ ดูแล้วว่าคนที่เข้ามาจีบคุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ ดูจะเพลย์บอยนะคะ ดูจะเพลย์บอยแต่เขาเข้าหาคุณอะด้วยความจริงจังจริงใจนะ และบอกเลยว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับบุคคลคนนี้เริ่มความสัมพันธ์กันมาโดยการที่เหมือนปุ๊บปั๊บแล้วก็คือข้ามน่ะ เหมือนข้ามเขาเรียกอะไร กระโดดข้ามจากหนึ่งแล้วไป10แล้วก็กลับมาใหม่ เอาง่ายๆถ้าดูในนี้ตามไพ่ในนี้ตรงๆเลยนะว่าคือเหมือน one night stand พบกันเจอกันเป็น one night stand แต่ว่าตัดกันไม่ขาด คุณก็ตัดเขาไม่ขาด และเขาก็ตัดคุณไม่ขาด เพราะว่าคุณก็ดูสวยเก่ง สวยเก่ง ดุนะ แล้วเขาก็ดูเหมือนแบบ เหมือนหล่อเลือกได้ พราวเสน่ห์น่ะ เป็น Knight of Cup of Chalice น่ะนะคะ คือแบบ คือดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็ แต่ถ้าดูในเนี้ย มันเป็น ไพ่ที่ เป็นไพ่ที่ก็ไม่ได้เป็นคู่กันนะ แต่ถ้าเกิดจับพลังงานราศีแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามของคุณที่คุณมาถามที่ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะเป็นผู้ชายเป็นฝั่งตรงกันข้ามคุณเขาจะอยู่ในธาตุน้ำ มีกรกฎพิจิกนะของคุณจะเป็นแนวราศีตุล นะคะจะเป็น ราศีที่แบบใช้เหตุใช้ผลมากกว่าของฝั่งตรงข้ามจะเป็น อะไรที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกเยอะนะคะเพราะไพ่มันเป็นหัวกลับสลับกับ แนวตั้งกับหัวตั้งอ่ะกับไม่ได้กลับไพ่นะคะ สลับกันไปมาหมดเลยก็จะเป็นแนวเหมือนทะเลาะกับตัวเองกันทั้งคู่ทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขาอะว่ายังไงกันแน่ แล้วดูเขาก็ไม่จบกับคุณหรอกเขาไม่จบเขาก็จะต่อจากคุณจาก Knight of Cups นะเขาก็จะเปลี่ยนเป็น Knight of Wands คือจะแบบมีความชัดเจนและมั่นคงกับคุณมากขึ้นถ้าคุณถามว่าเขาหวังอะไรกับคุณอะคุณอาจจะเริ่มกันมาด้วยแบบกระโดดข้ามความสำคัญจากนัดกินข้าวทำความรู้จักกันแล้วก็มา มามากขึ้น up level ไปเป็น 18 บวกของคุณอะกลับกลายเป็นเริ่มจาก 18 บวก รู้จักปุ๊บ 18 บวก แล้วกลายเป็น อยากรู้จักอีก ไม่ใช่อยากรู้จักแค่ เนื้อหนังของคุณอะหรือสรีระของคุณเท่านั้นแหละเขาอยากรู้ว่า เขาอยากรู้ความรู้สึกนึกคิดของคุณเขาอยากเรียนรู้คุณไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆจะเป็นแนวเริ่มมั่นคงกับคุณมากขึ้นมากกว่า เนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณถามเขาว่าผู้ชายคนนี้ดูเจ้าชู้ คุณก็เลยไม่มั่นใจว่า หวังอะไรกับคุณกันแน่ หรือหวังแค่ 18 บวกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ ก็เป็นเนี่ยไพ่สรุปของเขาคือเป็นอันนี้ เป็น The Lover นะ เป็น The Lover แต่ว่าเป็น reverse ไปแล้ว แล้วก็ไพ่ข้างหลังอะไพ่ใต้สำรับออกมาเป็น เนี่ย เป็นไพ่ Judgment นะไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่ Judgment สำรับนี้คือพ่อแม่ลูกเห็นไหม เขาอยากจะศึกษา คุณแล้วก็ สานความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ อาจจะคุณกับเขาอาจจะเริ่มกันแบบกระโดดข้าม กระโดดข้าม ไม่ได้ไปแบบ เรื่อยๆ เริ่มเหมือนพูด เริ่มจาก 1 2 3 4 5 7 8 9 10 ของคุณอะจาก 1 แล้วไป 10 แล้วมา 2 3 4 5 ไง เป็นแนวนี้ เนาะ จะถามว่า ตอนเริ่มอะ อาจจะเริ่มไม่ดี เขาอาจจะหวังแค่ตัวคุณ แต่ณปัจจุบันตอนเนี้ยเขาไม่ได้หวังแค่ตัวคุณแล้ว เขาอยากจะคบศึกษา คุณไปเรื่อยๆ อยากจะได้คุณเป็นคู่ชีวิตแล้วล่ะ เป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ ก็ตอบแล้วนะ ตรง topic อยู่นะว่าเขาเข้ามาหวังอะไร เขาก็หวังที่จะสานความสัมพันธ์ หวัง เปลี่ยนแค่เรื่อง 18 บวกให้มาเป็น อะไรที่แบบ คุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะเป็นแบบ คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจที่สุด หรืออะไรประมาณนี้ คุณเป็นอะไรที่เข้าใจเขาที่สุด แล้วก็ตอบโจทย์เรื่อง 18 บวกเขาด้วย ที่แน่ๆนะไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้นะจ๊ะ อย่าหาว่าป้าแตงทะลึ่งนะ เพราะว่าก็คุณก็มาถามอยู่ว่า เขาต้องการและหวังอะไรจากคุณ ก็นี่แหละ เขาหวังความรัก ความมั่นคง ความจริงใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ระยะยาวแบบ long term กับคุณนั่นแหละนะจ๊ะ ก็ หยิบไพ่ข้อความ 5 ข้อความ หยิบเลยนะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง แต่งงานกันเถอะนี่ไงเห็นไหม ถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณดูว่าเขาเจ้าชู้หรือเขาแบบ สาวตรึม เขาเลือกคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะไพ่ ลึกๆแล้วเธอรู้ รู้อะไร รู้ว่าเขารัก รู้ว่าเขาเริ่มจะเปลี่ยนความสัมพันธ์เป็นแบบจริงจังแล้วใช่ไหม <laughs> เนี่ยยืนยันเนาะ อดทนกับฉันหน่อย น่าจะอดทนความเจ้าชู้ของนางแหละ หรือว่าความเจ้าเสน่ห์เขาอาจจะไม่ใช่เจ้าชู้นะ เขาอาจจะเป็นคนแบบ พูดแล้วมีสัมพันธไมตรี เป็นคน friendly น่ะ เป็นคน friendly เป็นคนเข้ากับคนง่ายนะ ทำให้แบบใครๆก็อยากเข้าใกล้เขาอะ เขาดูว่าคุณอะไม่แคร์เขาเลย <laughs> เพราะคุณก็สวยเลือกได้ไงเพราะดูในนี้แล้วนะคุณก็ดูพอดูคุณดูไม่แคร์ no สน no care เขาอยู่เหมือนกันไงเขาก็เลยแบบ ต้องเดินหน้าความสัมพันธ์ น่าจะรุกหนักพักเนี้ย <laughs> นิสัยเสียของเราเยอะนะแสดงว่าก็เจ้าชู้แหละนะจ๊ะคุณจะรับมือกับคนด้วยแบบเจ้าเสน่ห์ เจ้าชู้ไหวไหมนะคะห้าข้อความที่เขาอยากบอกคุณก็อยู่ที่ การตัดสินใจของคุณนะคะ ว่าจะเลือกบุคคลคนนี้ไหม ก็สรุปว่าเขาก็หวังความสัมพันธ์ ที่จริงจังกับคุณนั่นแหละ คุณอะจะจริงจังกับเขาไหมดีกว่านะแตงถามแทนละกันอยู่ที่คุณอะเพราะว่าป้าแตงก็ไม่รู้ว่าในความสัมพันธ์ของคุณอะมันอะไรยังไงกันบ้างนะ อันนี้เป็น topic ที่สั้นๆ มาให้เลือกดูกันแบบกรุบกริบสนุกสนุก นะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ติชมกันได้นะ ติชมแบบสุภาพสุภาพนิดนึงนะคะ ก็มาบ่นได้ว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยบ่นได้เลยนะ ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อยากให้ทำหัวข้ออะไร topic อะไรก็ เม้นไว้ได้นะคะป้าแตงอ่านทุกเม้นต์นะคะ อาจจะช้าหน่อยบ้างเพราะไม่ค่อยได้เข้า YouTube Studio สักเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ เจอกันในคลิปค่ะกลุ่มที่3บาย